ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำคลองแหครับที่จังหวัด สงขลา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ signature ของเราในวันนี้เมื่อกี้เห็นเด็กน้องเขาเล่นกีตาร์อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปขอแจมเขาในสภาพนี้แหละ แต่เขาน่าจะให้แจมแหละนี่ครับจะลองดูจะลองดูจะจะมาร้องเพลงใต้ ใช่ไหมเออแต่เดี๋ยวเราไปดูตลาดน้ำกันดีกว่าเพราะสวยมากครับ นี่ตลาดน้ำก็จะ feel แบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ ตรงหน้ามีดินเผาใช่ไหม แล้วเราจะไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขากิน เดี๋ยวเขากินเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปแย่ง ยอกใครจะกล้าแย่งชาวต่างชาติตอนนี้ก็โดนตบ อ่ะไหนดินเผาตรงนี้เปล่า
อันนี้ไอติมไอติมมันเป็นแบบนี้ ไอติมไม่ใส่ถ้วยแบบนี้
เฮ้ยติมใส่ถ้วยอย่างนี้เหรอ อ่ามีติมใส่ถ้วยอย่างนี้เลยครับ ขายยังไงครับ
อันนี้ยี่สิบอันนี้สามสิบห้ากลับบ้านได้เลยค่ะ
เอาเหรอกลับบ้านได้เลยใช่ไหม
จ้า
เอาสามสิบห้าครับเอาอ่ะเอาไหม ถึงกันเอาวันเดียว ครับ เอาสามสิบห้าแต่แม่ค้ายังยี่สิบอยู่
อ่าใช่
<laughs> ยังสวยอยู่เลยยิ้มก็ยิ่งสวย
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยค่ะ
แบบนี้ก็ต้องลดราคาละ <laughs> หยอก ขายดีไหมครับวันนี้
ได้เรื่อย
ได้เรื่อยๆ
ๆวันศุกร์มาเลยไม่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 ค่อยได้เข้ามา
อืม นี่มาจากเชียงรายเลยนะครับ เพื่อมากินไอติมโดยเฉพาะ
อ๋อ นาเทพมาอีกโกเนี่ย
ทำเองเลยใช่ไหมครับไอติมนี่อร่อยแน่นอน
ใช่เลยค่ะ
<laughs> อร่อยแน่ น้ำลึกไหมครับ น้ำลึกไหมครับ
ไม่ลึกแล้วตอนนี้
ถามไว้ก่อนเผื่อเผื่อกระโดดลงไป <laughs> เผื่อเผลอกระโดด นี่ไอติมน่ากิน มีมีชื่อไหมครับชื่อไอติมว่าไง อ่าไอติมกะทิขอบคุณมากครับไป ไปสถานีต่อไป นี่ <laughs> ถ้าไม่กินถ้ามาแล้วไม่ได้กินถือว่า เก็บตังค์อยู่ <laughs> หยอกนะต้องกินนะไหนๆเรามาละเห็นอะไรแปลกๆหรือว่าเราจริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ถ้วยเขาสวยนะทำจากดินเผาเนี่ย อืมสวยสวย เดี๋ยวเราไปกินทางนู้นดีกว่า ตรงนั้นน่าจะมี เวทีอะไรสักอย่าง อ่า ต่อ เดี๋ยวจะหาว่าซื้อมาแล้วไม่กิน นี่จะกินให้ดูเลย อืม อืม ไอติมที่นี่หวานแต่อร่อย อร่อย ปกติ กินไอติมที่บ้านราคาเนี้ยสามสิบห้าถือว่าคุ้มมากนะ อืม อืม อร่อย อันนี้ผมให้สิบเต็มสิบเลย ถ้าใครมาแล้วไม่ได้กินถือว่าพลาด เพราะอร่อยเพราะคุณได้อันนี้กลับบ้านด้วยเดี๋ยวนี้ผมจะส่งกลับไปที่เชียงราย <laughs> เจออีกแล้ว เมื่อกี้นึกว่าจะมีร้านเดียว ตามมา แม่ค้าไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยว แม่ค้าไม่อยู่ไม่เป็นไร ร้านต่อไปแล้วกัน ข้างหน้ามีน้ำดินเผา ดินเผาตามมา เออ ดินเผาแบบ ตรงล่างขายสามสิบใช่ไหมครับ อืมโอเคเลยเอา น้ำมะพร้าวครับ เลือกเลือกได้เลยใช่ไหมครับ เอาอะไรเนี้ยกันครับ เดี๋ยวซื้อให้ซื้อให้ แม่ค้า ยิ้มแล้วน่ารัก ไม่เชื่อลองดู <laughs> นี่ยิ้มแล้วน่ารักผมครับ อ่ะมะพร้าว นี่ใครใครไม่ได้มากินที่นี่ถือว่าพลาดนะครับ บอกไว้ก่อน สวยมาก อยากให้มากินแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บไว้ อ่ะถือถือ <laughs> ถือถือ อืม นะครับ ถ้าเอามาปุ๊บสั่งไม่ให้ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ต้องทอนนะครับพอดีเป๊ะ <laughs> แล้วกันต่อ นี่ นี่ครับน้ำมะพร้าว นี่ชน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  ถ้ามาแล้วต้องกินนะครับที่นี่ ร้านชื่ออะไรครับ ฮะ นาเค ร้านนาเคนะ <laughs> ต้องมากินที่นี่นะนี่ตรงนี้เลยนะครับแม่ค้าน่ารักแถม อืม ชื่นใจ ร่อยจังหู้ โอเค ไปไปกันต่อ มาที่ใต้เนี่ยหมดตังไปกับของกิน เยอะพอสมควร ไอ้ของกินน่ะส่วนหนึ่งแซวแม่ค้าส่วนใหญ่ <laughs> อ่ะโอ้โหร้านต่อไปก็มีอีกเยอะเลยครับเราต้องไปให้คุ้มไปให้สุด นะฮะไปตามมาดูกัน บรรยากาศข้างทางก็จะมีลูกค้านะครับนักท่องเที่ยวกินข้าวกันกินอะไรกันซื้อของมากิน เราจะเลือกแค่ แม่ค้าร้านไหนสวย <laughs> ร้านนั้น หยอกนะครับ ร้านไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมไปเองนะฮะเช่นร้านแบบเนี้ยผมชอบผมชอบอะไรที่มันเป็นงานศิลปะ แต่ตรงนี้น่าจะสุดแล้วครับ น่าจะสุดละเพราะตรงข้างบนน่าจะเป็นห้องน้ำ ก็น่าจะไม่มีอะไร แต่ว่าโดยรวมแล้วบรรยากาศสวยงามดูดี ถ้าเกิดว่าใครมาที่ หาดใหญ่นะครับ มาที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ย ถ้าได้มาแล้วอย่าลืมมาแวะเที่ยวตลาดน้ำที่นี่ด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้มาถือว่าพลาด มาเพิ่มน้ำหนัก นี่ครับ อาริกาโตโอซามัส แต่นี่ความที่อยากจะนำเสนอคือนี่ แก้วน้ำมะพร้าวเหมือนกับแก้วน้ำโรงแรมห้าดาวเขาผูกด้วยนี่ดอกนี้นะครับ แล้วก็มีธงชาติผูกกับไม้จิ้มฟัน เดี๋ยวจะเก็บไอเดียนี้ไปทำ นี่ส่วนน้ำในนี้ เริ่มหมดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้กินเยอะมาก อร่อยครับ มันไม่ได้หวาน เพราะว่า มันมันความธรรมชาติ โอเค เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้กินจริง อร่อยนะ อืม นี่คือข้าวเหนียว ที่เขากวนกับเชื่อมกับ ใบเตย
อ๋อ
อืม
ไอไอศกรีมอ่ะ
เอ้ยไม่รู้คือ อร่อย อร่อยมาก เพราะว่า
อร่อยกินเยอะอะ
อร่อยคือโอ้นี่ก็ไข่นกกระทา เออไอเราเนี่ย เวลาจะ ซื้อของน่ะ เราต้องดูแม่ค้าด้วยถ้าแม่ค้าเขายิ้มสวยอ่ะโอเคเราซื้อ อันนี้แม่ค้ายิ้มสวยไหม เหรอ ไม่ค่อยเชื่อ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ถ้าแม่ค้ายิ้มแล้วฟันสวยเออนั่นแหละแต่ในร้านนั้นอร่อย อืม อืม อะไร ข้างล่างก็มีนะฮะข้างล่างก็มีมีอะไรไม่รู้จะไปดูกันแต่ว่าที่เขาร้องเพลงกันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปแจมอย่างที่บอก ก็มาแล้วถ้าไม่ได้เห็นเฮ้ยถือว่าพลาด อ่ะเอามา ทำไมเหงาจังวะ เออคนมีแค่นี้ เขาซ้อมกันปะ ซ้อมซ้อม โอเคตอนแรกเรานึกว่าเขาซ้อมแต่เขาเล่นจริงๆด้วย แต่ว่า ดนตรีสนุกนะแต่ว่าคนดูหายไปไหนก็ไม่รู้ แต่น่าเสียดายแต่เดี๋ยวเราจะไปแจมเขาข้างบนนะ โอเค งั้นตามไปข้างบนดีกว่า น้องผมแจมได้ปะ น้องเล่นเดี๋ยวพี่ร้องนะ ลองนะ พี่ให้ร้อยหนึ่งแต่พี่ขอแจมด้วยนะ พี่ขอได้ไหม เพลง หวานใจพี่หลวงก็ได้ หวานใจพี่หลวงเคยฟังไหมของหลวงไก่อ่ะเพลงใต้อ่ะ ผมมาจากเชียงรายนะครับแล้วเดี๋ยวจะแจมกับน้องเขา ช่วยฟังพวกผมด้วยนะครับ เธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังเธอไม่มาจะไม่โทษ ขอบคุณครับเก่งมากน้อง บอกแล้วน้องทำได้ ตอนนี้ mission ของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะ เฮ้ยข้าวหลาม แย่งกันดีไหม หยอกไม่แย่งหรอก ภารกิจของเราเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเล่นดนตรีก็เล่นไปแล้วหาอะไรกินก็ บอกเลยว่าการมาใต้ของผมครั้งนี้ รู้สึก ตกใจ มันนี้ดีกว่า การมาใต้ของผมครั้งนี้ผมบอกเลยว่าผมประทับใจมากผมชอบมากคนใต้ที่นี่ยิ้มแล้วน่ารัก ผมแปลกแปลกดีคนใต้ที่นี่ยิ้มแล้วน่ารักแทบทุกคนเลยเอา โอเคไม่น่ารักละหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ให้กับว่าใครชอบอยากมาเที่ยวที่สงขลาอยากมาเที่ยวที่หาดใหญ่ตลาดน้ำที่นี่ก็มาเที่ยวได้นะครับถ้าเห็นน้องๆเขาเล่นดนตรีกีตาร์อยู่ก็ ไป ให้เงินน้องๆเขาได้นะหรือเป็นค่าขนมค่า ทุนการศึกษาก็ว่าไปนะครับโอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับมาเที่ยวกันเยอะสวัสดีครับ
หัวใจ ไว้วัน จากมาหลายปี จากนี้จังหวัด สุพรรณ จระเข้สองพัน